วิชัยนะครับ หรือตอกนะครับ รับบทเป็นพยัคฆราช ขุนพลมือหนึ่งแห่งแผ่นดิน
ตำแหน่งขุนนาง ทั้งแนวหน้า อย่า โมหง ราชา ทรงไทย เราคือต้นต้น คนเสียงอาย ตอนนี้หัวใจเริ่มจาง เพราะใจประสงค์อยากเป็นองค์กษัตริย์ หวังครอง อำนาจมนุษย์ ด้วยความสดใสจะทำให้ไวที่สุด ไม่ใหญ่จะไม่หยุดสักอย่าง จะเป็นกษัตริย์หวังจับพระแสง เบื่อจริงตำแหน่ง คุณนาง รัตนราชบัลลังก์ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตระกูลด้วยข้าพยัคฆราช เฝ้าจงรักภักดีหมอบก้มใต้พระบารมีของพระองค์ท่านมาโดยตลอด จวบจนถึงองค์กษัตริย์ปัจจุบัน ด้วยข้าพยัคฆราชและน้องอีกสองคน ก็ยังเป็นข้ารับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทมาโดยตลอด แต่ด้วยความยิ่งใหญ่และอำนาจ หาได้มีอย่างที่ข้าได้สมหวังไหม
พี่พยัคฆราช วันนี้ฉันสองคนร้อนใจ อยากจะถามพี่สักนิด
ว่า
แผนการที่พี่ตั้งไว้เมื่อไหร่จะเริ่มฉันเองสองคนอยากจะได้ฟ้าหญิงทั้งสองคนมาครอบครองอยู่แล้ว
แล้วเจ้า
พี่ก็รู้ ว่าใจของฉันมีแต่องค์หญิงม่านฟ้า ขอร้องเถอะนะพี่รีบเร่งทำแผนการของเราให้สำเร็จเถิด
เจ้าก็ใจร้อนไม่ผิดกับพี่ดอก แต่จะทำการใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานใหญ่ มันต้องใช้เวลา แต่เนื่องเจ้าสองคนหาได้ทนได้ เอาสิ เจ้าไปกับน้อง น้องพึงปรารถนาสิ่งใด ก็ให้น้องจัดการเสีย เรื่องอันตรายเดี๋ยวพี่จัดการเอง ส่วนผู้เป็นพี่ ก็จะไปทำงานที่พี่ถนัด วันนี้จะไปหาคนที่เจ้ารัก และพี่จะสู่ตำหนักขององค์กษัตริย์ กูจะคิดก่อการปฏิวัติ ไม่ต้องเกรงหน้าใคร
ก็เอาสิ น้องพี่ บัดเวลานี้ ท่านพี่พยัคฆราชเปิดโอกาสให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟ้าหญิงสุนันทา หญิงที่พี่หมายปองม่านฟ้าหญิงที่เจ้ารัก วันนี้เราจะเอานางทั้งสองมาเป็นเมียให้ได้
อย่ารอช้าเลยพี่ค่ะ